สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะในเดือนมีนาคมค่ะกับอาจารย์แพทย์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์นะคะที่จะมาทำนายในเรื่องของดวงความรักของคนแต่ละราศีว่าในเดือนมีนาคมนี้ความรักของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันนะคะประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะอาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพมาขึ้นมาค่ะเทพมาขึ้นมาก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าเทพมาถือว่าเป็นเทพแห่งสงครามถือเป็นเทพแห่งการต่อสู้การดิ้นรนหรือการฝ่าฟันนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วเนี่ยนะคะเทพมาเตือนขึ้นมาเป็นสัญญาณว่าคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคู่ครองสักเท่าไหร่เพราะว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการออกไปรับศึกข้างนอกนะคะความวุ่นวายข้างนอกจะเกิดขึ้นนะคะความวุ่นวายในเรื่องของการทำงานทำให้คุณห่างเหินไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กับคู่รักคู่ครองเท่าไหร่นะคะแต่ทีนี้ว่าในเรื่องของถ้าเรามีเวลาให้กันก็ต้องเพิ่มความใส่ใจให้แก่กันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะต้องพยายาม ดู ความรู้สึกของคนรักหน่อยนะคะอย่าพยายามห่างเหินให้มากเกินไปเพราะดูแล้วเนี่ยการงานจะเป็นตัวดึงพาให้คุณเนี่ยนะคะไม่ค่อยที่จะใส่ใจทำให้คู่ของคุณเกิดความรู้สึกน้อยอกน้อยใจเข้าได้นะคะค่ะแล้วก็ถ้าหากต้องการอยากจะรู้ดวงความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะก็สามารถรับฟังได้นะคะที่ดอกจัน 33621 แล้วกดโทรออกค่ะแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ